ขึ้นกว่าเก่าสันละ เลือกป๋องนี่ละ เออโอ้ ว่าธรรมดาไป กินป๋องนี่อยากสีผัวคนมาแต่โอ้ ว่ากินได้บ่ป๋องนี่มันก็จังไรแต่ป๋องนี่ เอากินป๋องหีเขี้ยวนี่ละก้อนหมู โอ้ย เอามา ไม่ยังอีกว่าป๋องนี่หีเขี้ยวแล้วป๋องนี่หีหยังนี่ หีสดชื่น นี่แม่ก็เสียสดชื่นแต่หัวปีแท้เนาะ สิบ่ได้ผัวใหม่คือว่าบ่บาดนี้เราหยังนี่น้อย เราขาว ยี่ห้อนี่เอี่ยกินว่าใด เอี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ล่วงเขาได้ละ เอี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ล่วงเขาแต่ว่ายี่ห้อนี่ซิเมืองซื่อๆเด้อ เดี๋ยวเอื้อยซิมันสินาเกียรติโพดอีพ่ออีแม่เพิ่นมาปูสาดนั่งเบิงเพิ่นสิว่าอีบิวจิตรฉรีญามาฮอดก็กินเหล้ากินเบียร์ให้แต่พี่น้องเบิงเสียดายเงินกูเด้มาถ่าเบิงชะลอสิได้เพิ่นสิว่าสิ เป็นศิลปินตัวอย่างมันสิเป็นตัวอย่างบ่ดีเดี๋ยวเอื้อยให้มือกองกินแทนเด้อ มือกองกินแทนเอ้า มือกองก็ว่าคิดหน่อยคิดไงเอ้ามือกอง เอากินแทนใหญ่แหม่เราขาวแหม่ ถ้าเป็นศิลปินเนาะมันจะบ่ดีเด้มือกองกินแทน <laughs> ว่านก็เป็นแบบนี้มันวะเอากินแม่บดแก้ว น้ำบ่ต้องน้ำบ่ต้อง
สารคามน้ำบ่ต้อง
มึงอยู่สารคามบ่นี่ บ่ เอาแล้วลูก เอาพี่น้องทาเต้น ว้า
นี่ล่ะของแท้
โอ้ยขอบคุณผู้สาวเรานี่มือแรกเจอกันผู้บ่าวา ขอบคุณค่ะ เอ้าเก็บไปตันเฮ้าเก็บไปฟังได้เลย คนบาดยังไง ที่บ้านยังนี่ อะไรนะ หมูเถื่อน หมายความว่าไงหมูเถื่อน มันเถื่อนเป็นบ่ หมูเถื่อนเป็นบ่อีนี่หีเถื่อนเด้อ
มันเป็นยังไงหีเถื่อน
อ่ะ อะไรนี่ เริ่มนกท่าโซดาไม่เอา เอาเริ่มนกทาโซดาไม่เอา ใจใจเด้อใจใจใจบ่ สายแข็งจัดให้ช่วงนี้ขอมอบพิเศษ ผลงานเพลงนี้พิเศษทีมงานหมูเถื่อนจากใจหีเถื่อน คนบาปพี่ฮักอาย
อีกหนึ่งซิงเกิลครับผมจากคุณ
ต้นแก้ว